สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม เครื่องแต่งกิ่งแล้วกันนะ ใช้คำนี้แล้วกัน แอคโค นะฮะ เคียวริสึ แอคโค นะฮะ ตอนนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะพี่มีน้ำหนักนะครับค่อนข้างแข็งแรงเนื่องจากว่า body เนี่ยรู้สึกเป็นแมกนีเซียมหมดเลย นะครับมันไม่ใช่พลาสติกนะฮะ มาพร้อมบาร์14 นิ้วนะครับ เนี่ยดึงลานสตาร์ทดึงก็ไม่ค่อยหนักนะไม่หนัก นะครับ ดุดัน นะฮะเคียวริสึนะครับ CS 304 Made in Japan นะเห็นไหม เห็นไหมฮะ เบนซิน2จังหวะ30 cc นะตัวเนี้ย นะครับมือ2ญี่ปุ่นเลย แนะนำตรงนี้ก่อนตัวนี้ก็คือ Fuel Mix ก็คือเบนซินผสม Auto Lube นะฮะไอตัวนี้ Change Oil ก็คือน้ำมันเลี้ยงโซ่นั่นเองตอนนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะ พอดีว่ามารีวิวอยู่ต่างจังหวัดเอาราคาก่อนเอา 4,000 รวมส่งเลยปกติขาย 4,800 เนื่องจากว่ามันมีตำหนิตรงนี้นิดนึง เห็นไหมครับ นิดนึงแล้วก็มีลั่นตรงนี้แต่ไม่มีผลนะมันไม่หลุดนะแค่นั้นเองเอา 4,000 รวมส่งนะครับส่งแฟลตได้เลยไม่ติดวันหยุดนะครับเนื่องจากว่าแฟลต ไม่หยุดนะฮะ นี่ฮะโซ่ก็ยัง เหลือเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะฮะวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยครับพี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็โช้ค นะครับตัวนี้สังเกตดูดีนะไม่มีตัวแยกน้ำมันนั่นหมายความว่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องดึงโช้คและดึงสตาร์ทประมาณ 4-5 ครั้งเหมือนกัน พอติดแล้วก็ทีเดียวติดเลยนั่นเองนะครับมีน้ำหนักนะฮะ ปกติถ้าสเปคนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก4 กิโลนิดๆแต่ผมว่าตัวนี้5 โลกว่าเลยนะครับมีน้ำหนักนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นแมกนีเซียมคือถ้าพี่ต้องการความแข็งแรงอ่ะตัวนี้คือคำตอบเลย นะฮะถ้าไม่ถอยไม่โคไปหนีบมันยังอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ นี่ฮะมันแข็งแรงเลยแล้วดุดันเลยนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูก่อนนะเปิดสวิตช์ขึ้นนะตำแหน่งดันขึ้นข้างบนนะ เห็นไหมครับเสียงมันจะค่อยๆมันค่อนข้างดุดัน แต่ว่ามันไม่ได้ดังจนแบบเรียกกันมาทั้งอำเภอหรอกไม่ใช่ขนาดนั้น นะครับ ลองดู มันมีตะปูมันมีตะปูไฟแลบเลย ไม้มันมีตะปูพี่น้องไฟแลบเลย นะฮะเดี๋ยวก็ประมาณนี้เอา 4,000 นะก็ก่อนใช้ก็รับคมมันนิดนึงก็ยังคมอยู่นะเหลือเยอะอยู่เลย พวกนี้มีจำหน่ายนะครับมี มีนะฮะ เวลาซื้อโซ่พวกนี้ก็นับฟันมาเนี่ยกี่ฟันนะ1 2 3 4 5 6อะไรเงี้ยนับฟันมาสั่งซื้อได้ ครับถามว่าอะไรมีไหมมันแทบไม่เสียเลยพี่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนคือโซ่อย่างเดียวแต่เนี่ยก็ยังใช้ได้อีกประมาณสัก2 ปีได้สบายๆนะฮะ นะครับไปรับเอาหน่อยเอา 4,000 รวมส่งนะไม่เก็บปลายทางเนื่องจากว่าผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างพื้นที่นะครับโอนแล้วก็ส่งเดี๋ยวส่งแฟลชให้ส่งได้ทันทีเลยแฟลชไม่มีวันหยุดนะครับ พร้อมสนใจก็สั่งมาได้เลยฮะมีประกัน120 วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานสวัสดีครับ